มาขึ้นรถไฟพี่น้องมา เฮ้ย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  เอาหันนี่เอายังเอาบ่คะลูกไผ่นอคือมาสวยเทละนางคืองามเทละน้องเทละน้องก็มีแฟนเล่าไปอะมีเราไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมละคนหล่อสำอายเอาบ่ มักบ่ เอาไหมอะเอาเปล่าผิวขาวขาวละสูงยาวอัดลาดปาดโทปาดมาเป็นตาอ่อนซ้อนสั่งบ่เห็นตั้งแต่ยังละอ่อนละเห็นแต่น้อยสิคอร่มเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิคอร่มเบิ่งก่อนละเดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปอะมีเราไปละมีแฟนแล้วไปมีเราไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมละคนหล่อสำอายเอาได้บ่ละนางเอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโย่พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปละจนถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปนำพี่บอละน้องไปนำพี่บอละน้องสิบ่ให้สมองอายสิพาไปเที่ยวหักน้องคนเดียวพาเที่ยวใส่ก็ได้ในใจอายเป็นแน่นอนนั่นละนะพี่นวลในนี่นาละนะพี่นวลในนี่นาพี่ขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอ สัญญา หักจริงเนื้อแท้ หักจริงแท้ เชฟเชฟ